สวัสดีจ้ะ วันนี้จะมาแนะนำดอกลำดวนหรือดอกหอมนวลนะคะ ขอบอกก่อนว่าต้นนี้อยู่ข้างที่ทำงานค่ะ หอมมากต้องเดินไปตามหากลิ่นเจอแล้วนะคะ นางบานสะพรั่งเต็มต้นเลยค่ะ ขนลุกเลยค่ะ ขาวนวลเหลืองนวลไปหมดเลยนะคะ ดอกลำดวนเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดศรีษะเกษนะคะ และเป็นสัญลักษณ์ของผู้สูงอายุค่ะ ดอกแห้งของดอกลำดวนนี้นะคะ เรานำมาต้มน้ำดื่มเป็นยาบำรุงกำลังนะคะ เป็นยาบำรุงโลหิตนะคะ ช่วยบำรุงหัวใจ ใช้เป็นยาแก้ลมวิงเวียน หน้ามืดและหมดแรงนะคะ สมแล้วที่เป็นยาของผู้สูงอายุเนาะ สัญลักษณ์ของผู้สูงอายุว่าอย่างนั้น แล้วก็เป็นยาแก้ไอนะคะ เป็นยาแก้ไอดับกระหายได้ด้วยค่ะ ดอกแห้งนะคะ แล้วดอกแห้งของดอกลำดวนนี้ยังจัดอยู่ในพิกัดเกสรทั้ง 9 ค่ะ พิกัดเกสรทั้ง 9 ก็จะมีเกสรดอกบัวหลวงนะคะ ดอกกระดังงานะคะ ดอกจำปา ดอกพิกุล ดอกบุญนาค ดอกมะลิ ดอกสารภี ดอกลำเจียก แล้วก็ดอกลำดวนค่ะ คำว่าพิกัดเกสรนะคะ หมายถึงการรวมเอาดอกไม้กลิ่นหอม ธาตุเย็นและธาตุร้อนมารวมกัน เพื่อปรับสมดุลให้แก่ร่างกายนะคะ ในวงการแพทย์แผนโบราณนะคะ นำไปผสมกับสมุนไพรจะช่วยให้ดื่มง่ายขึ้นนะคะ ต้นลำดวนนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ แม้แต่ผลสุกจะมีสีดำนะคะ สามารถทานได้ด้วยค่ะ มีรสหวานอมเปรี้ยว รับประทานได้เดี๋ยวแก้วจะทดลองนะคะ ถ้าเขาสุกเมื่อไหร่แก้วจะลองกิน เพราะว่าเขาออกดอกเยอะมาก เขาจะต้องมีลูกเยอะมาก เสร็จแก้วแน่ๆนอน หมายตาไว้แล้วนะคะ แล้วดอกลำดวนยังสามารถสกัดเป็นน้ำหอมนะคะ เป็นน้ำมันหอมระเหย โดยการต้มกลั่นจะได้น้ำมันหอมระเหยออกมานะคะ แล้วดอกลำดวนยังช่วยให้กลิ่นตัวหอมนะคะ นี่สำคัญเลยนะ เมื่อนำไปต้มดื่มจะช่วยให้คนที่ลมหายใจเหม็นนะคะ และก็จะทำให้มีลมหายใจหอมสดชื่นขึ้นมาค่ะ นี่คือเป็นอะไรเขาเรียกว่าคนโบราณเขาได้ทดลองแล้วเนาะเขาถึงได้บอกมา สมัยก่อนไม่มียาอมหรือหมากฝรั่งยาบ้วนปากแก้ปาก คือแก้ลมหายใจเหม็นหรือปากเหม็นนั่นแหละค่ะเนาะ ก็เขาใช้ต้น ดอกลำดวนแห้งนี่แหละค่ะไปต้ม แล้วก็ ดื่มนะคะได้ผลเลยลมหายใจหอมสดชื่น แล้วความเชื่อของหญิงไทยสมัยโบราณนะคะเชื่อว่าดอกลำดวนนะคะช่วยเพิ่มเสน่ห์อันนี้สำคัญเลยนะกลิ่นดอกลำดวนมีความหอมเย็นค่ะทำให้รู้สึกผ่อนคลายและก็ใจเย็นลงมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ดอกลำดวนนะคะใช้ประดับตกแต่งบ้านได้นะคะเพราะว่าดอกลำดวนมีกลีบที่หนาทนค่ะอึด อยู่ได้นาน แม้เด็ดออกจากต้นมาแล้วนะคะมีกลิ่นหอมที่ยาวนานด้วยค่ะ หญิงไทยในสมัยโบราณจึงนิยมนำดอกลำดวนมาทัดหูนี่หรือประดับผม เพื่อผมจะได้มีกลิ่นหอมของดอกลำดวนติดตัวไปนะคะ ประโยชน์เยอะนะคะนอกจากนี้นะคะลำต้นค่ะลำต้นของดอกลำดวนต้นลำดวนนี้ค่ะมีความหนาและทนอึดเหมือนดอกเขาเลยค่ะสามารถไปทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่แข็งแรงนะคะและสวยงามค่ะไม้เขาจะแข็งมากนะคะแข็งแรง เอามาทำเฟอร์นิเจอร์ก็สวยงามนะคะสุดยอดเลยเนาะเพราะฉะนั้นดอกลำดวนมีประโยชน์มากเห็นดอกแบบนี้นะคะคิดถึงขนมกีบลำดวนเลยเนาะ ดอกเขาเหมือนมากค่ะหรือว่าคนทำขนมกีบลำดวนทำได้เหมือนดอก ลำดวนมากค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ